สี่สิบแปด สุดยอดคัมภีร์มารในการก้าวสู่บัลลังก์อำนาจแห่งความยิ่งใหญ่ หลายคนอาจจะมองว่าอำนาจเนี่ยเป็นสิ่งชั่วร้ายใช่ไหมคะ แต่มนุษย์เราต่างก็ไขว่คว้าหาอำนาจกันทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้อำนาจในทางที่ผิด อำนาจนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างที่หลายคนคิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักใช้อำนาจให้เป็น เมย์ก็เชื่อนะคะว่าคุณจะได้รับประโยชน์จากมันมากเลยทีเดียว คือในหลายๆกฎอะค่ะ อาจจะฟังดูโหดร้ายและรุนแรง บางข้อก็อาจจะฟังดูเหมือนกับเป็นแผนการที่เลวร้ายนะคะ แต่บางทีโลกของเรามันก็โหดร้ายแบบนี้แหละค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมอง จะคิด และก็จะรับมือกับมันยังไงมากกว่า ทีนี้มาดูกันนะคะว่ากฎทั้งหมด สี่สิบแปด ข้อมีอะไรบ้าง กฎข้อที่หนึ่ง อย่าทำตัวเด่นเกินเจ้านาย พยายามทำให้เจ้านายรู้สึกว่าตัวเขาเหนือกว่า เราจะต้องพยายามเอาใจเขา และก็สร้างความประทับใจให้กับเจ้านาย อย่าพยายามแสดงความเก่งกาจของตัวเองเหนือเจ้านายนะคะ ซึ่งอาจจะได้รับผลที่ตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเป็นการหวาดระแวง การรู้สึกไม่ไว้วางใจ ฉะนั้นนะคะ จะต้องทำให้เจ้านายรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเขาฉลาดกว่าคุณ แล้วคุณก็จะได้รับประโยชน์ หรือว่าอำนาจที่คุณต้องการได้ กฎข้อที่สอง อย่าเชื่อใจเพื่อนฝูงมากนักนะคะ แต่จงรู้จักใช้ประโยชน์จากศัตรู หลายครั้งค่ะที่เรามักจะเห็นการหักหลังที่เกิดจากเพื่อนกันเอง เนื่องจากความอิจฉาริษยา คนที่เคยเป็นเพื่อนกันก็สามารถเปลี่ยนเป็นศัตรูกันได้ ดังนั้นต้องไม่ไว้ใจเพื่อนมากจนเกินไป อย่าจ้างเพื่อนมาทำงาน แต่คุณสามารถลองเปลี่ยนมาจ้างให้ศัตรูทำงานแทนได้ แล้วนอกจากนี้นะคะ ศัตรูเองก็ยังมีโอกาสที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง นั่นก็สามารถอาจจะทำให้งานของคุณออกมาดีได้ยิ่งขึ้นด้วย และเขาก็อาจจะเปลี่ยนจากศัตรูกลายเป็นมิตรของคุณก็เป็นได้ กฎข้อที่สาม อย่าให้ใครรู้เจตนาจริงๆของคุณนะคะ อย่างในสงครามเนี่ย ถ้าข้าศึกรู้ว่าคุณจะยกทัพบุกในวันเวลาไหน พวกเขาก็จะวางแผนรับมือคุณได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณเก็บซ่อนเป้าหมาย หรือว่าเจตนาที่แท้จริงของคุณไว้เป็นความลับ ก็จะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ เพราะกว่าที่คนอื่นจะรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรนั้นเนี่ย ก็สายเกินไปแล้ว กฎข้อที่สี่ จงพูดให้น้อยนะคะ เพราะว่ายิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเปิดเผยตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้น แถมคุณอาจจะเผลอพูดเรื่องโง่ๆบางเรื่องออกไปด้วย คนที่มีอำนาจจริงๆอะค่ะ เขาจำเป็นที่ต้องพูดน้อย และก็พูดเมื่อจำเป็นเท่านั้น กฎข้อที่ห้า ปกป้องชื่อเสียงของคุณเท่าชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีอำนาจ คุณจะต้องมีชื่อเสียง เพราะชื่อเสียงจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และก็ปกป้องคุณจากเรื่องร้ายๆได้นะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสียชื่อเสียงไป มันก็เท่ากับว่าคุณเสียเกราะป้องกันตัวคุณด้วย ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องทำทุกวิถีทางเลยค่ะ เพื่อปกป้องชื่อเสียงของคุณเอาไว้ให้ได้ กฎข้อที่หก ต้องทำตัวเองให้โดดเด่นและก็น่าสนใจ คนเรานะคะมักจะตัดสินจากภายนอก อะไรก็ตามที่ไม่โดดเด่นและก็ไม่น่าสนใจ มักจะถูกลืมได้อย่างรวดเร็ว คุณจะต้องทำให้ตัวเองเป็นที่น่าสนใจ มีเสน่ห์ และก็โดดเด่นค่ะ แล้วคุณจะได้รับรางวัลอะไรสักอย่างสำหรับความโดดเด่นนี้ กฎข้อที่เจ็ด ให้คนอื่นทำงานให้คุณ แล้วคุณก็รับเครดิตนั้นเอาไว้ด้วย ถ้าคุณรู้จักใช้คนทำงานนะคะ คุณจะประหยัดทั้งเวลาและประหยัดทั้งพลังงานของตัวเอง แถมคุณยังจะได้ผลงานดีๆเป็นของตัวเองด้วย สุดท้ายแล้วค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่โดดเด่นด้วยประสิทธิภาพในการทำงานอย่างรวดเร็วนั่นเอง กฎข้อที่แปด วางเหยื่อล่อให้คนอื่นเข้ามาหาคุณ อย่างคนที่มีอำนาจ คือคนที่มีสิทธิ์ควบคุม ดังนั้นนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าหาคนอื่นก่อน แต่คุณควรที่จะดึงดูดให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาหาคุณ แล้วคุณก็จะควบคุมทุกอย่างได้อย่างที่คุณต้องการ กฎข้อที่เก้า เอาชนะด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด ถ้าเกิดว่าคุณเอาชนะใครด้วยการโต้เถียง ชัยชนะนั้นจะสร้างความไม่พอใจให้กับคนที่แพ้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาชนะได้ด้วยการกระทำ มันจะเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดและทรงพลังที่สุดเลยค่ะ กฎข้อที่สิบ หลีกเลี่ยงทุกอย่างที่ทำให้เป็นทุกข์ ความทุกข์เป็นเหมือนกับโรคร้าย มันสามารถติดต่อกันได้ ถ้าคุณคบหากับคนที่เป็นทุกข์ คุณก็จะทุกข์ตามไปด้วย ถ้าคุณคบหากับคนที่โชคร้าย คุณก็จะโชคร้ายตามไปด้วย ดังนั้นนะคะ จงคบหาคนที่มีความสุขและโชคดี กฎข้อที่สิบเอ็ด ทำให้คนอื่นต้องการคุณ ยิ่งมีคนต้องการคุณมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเท่านั้นนะคะ ถ้าคนอื่นต้องการและอยากที่จะพึ่งพาคุณ คุณก็จะกลายเป็นคนที่คอยควบคุมทุกอย่างได้อย่างใจ คุณอาจจะสอนเทคนิคดีๆให้กับพวกเขาได้ ขอแค่มันไม่มากเกินไป เพราะคุณควรที่จะเลือกเก็บเทคนิคดีๆบางอย่างเอาไว้ เพื่อรักษาอำนาจที่คุณมีต่อไป กฎข้อที่สิบสอง ใช้ความซื่อสัตย์และใจกว้าง เพื่อที่จะทำให้เหยื่อตายใจ ความจริงใจและความซื่อสัตย์เพียงครั้งเดียว จะปกปิดความไม่ซื่อสัตย์หลายๆครั้งได้นะคะ การแสดงความซื่อสัตย์ที่เปิดเผยและความใจกว้างจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นลดเกราะป้องกันตัวเองลง และในทันทีที่ความซื่อสัตย์ที่คุณเลือกสรรนั้น ก็จะสามารถทะลวงเกราะป้องกัน แล้วคุณก็จะสามารถลวงและก็ควบคุมคนเหล่านั้นได้ตามที่ใจหวังเลยค่ะ กฎข้อที่สิบสาม อย่าติดหนี้บุญคุณใคร อย่างเวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือจากใครสักคน แต่การช่วยเหลือนั้นจะต้องไม่เป็นเหมือนกับเป็นหนี้บุญคุณที่ต้องทดแทนกัน ให้เปลี่ยนมาเป็นผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เขาจะได้รับ กฎข้อที่สิบสี่ ทำตัวเหมือนเพื่อน เพื่อคอยหาข้อมูล รู้อะไรไม่สู้รู้ข้อมูลนะคะ คุณสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายดาย ด้วยการทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนกับพวกเขา แล้วก็คอยหาโอกาสถามเรื่องที่คุณอยากรู้ แล้วก็ค่อยให้พวกเขาเนี่ยเผยออกมาเรื่อยๆค่ะ กฎข้อที่สิบห้า ตีงูต้องตีให้ตาย ถ้าคุณต้องสู้กับใครก็ตาม อย่าปล่อยให้เขามีโอกาสรอดไปได้ คุณจะต้องทำลายเขาให้สิ้นซาก เพราะถ้าปล่อยเขาไป เขาก็มีโอกาสย้อนกลับมาทำลายคุณได้ในอนาคต กฎข้อที่สิบหก ใช้ระยะห่างสร้างความน่าเกรงขาม เมื่อคุณเป็นคนที่เข้าถึงง่าย หรือว่านัดเจอง่ายเกินไป คนอื่นก็อาจจะไม่เคารพคุณเท่าที่ควร บางครั้งค่ะ คุณจะต้องรู้จักปลีกตัวออกมาเพื่อสร้างระยะห่างให้กับคนอื่น เกรงใจคุณบ้าง ของบางชิ้นยิ่งหายากเท่าไหร่ มันยิ่งมีค่ามากเท่านั้น กฎข้อที่ สิบเจ็ด ทำให้คนอื่นต้องคอยกังวลด้วยสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ สิ่งใดก็ตามนะคะที่คาดเดาไม่ได้ มันก็ย่อมรับมือได้ยากเช่นกัน ถ้าคนอื่นไม่รู้เลยว่าคุณคิดหรือว่าจะทำอะไร พวกเขาก็จะยิ่งกังวลมากยิ่งขึ้นเท่านั้น กลยุทธ์นี้นะคะ จึงช่วยให้คุณสร้างความกังวลให้กับคนอื่น และก็สามารถสร้างอำนาจให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี กฎข้อที่ สิบแปด ยิ่งโดดเดี่ยว ยิ่งเป็นภัย อย่างในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายนะคะ มันไม่แปลกถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองเอาไว้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเกราะของคุณนั้นทำให้คุณต้องอยู่คนเดียวและโดดเดี่ยว นี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนค่ะ เพราะคุณจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และก็ถูกตัดขาดจากข้อมูลข่าวสารทั้งหมด ดังนั้นคุณควรที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน แล้วก็ให้ผู้คนเหล่านั้นเป็นเหมือนกับเกราะป้องกันให้กับตัวคุณแทน กฎข้อที่ สิบเก้า คุณจะต้องประเมินให้ดีก่อนว่ากำลังต่อรองอยู่กับใคร คุณจะต้องรู้จักอ่านคนให้ออก และประเมินคนให้เป็น คุณควรรู้ว่าคนที่คุณกำลังต่อรองด้วยเนี่ยอ่อนแอหรือว่าแข็งแกร่ง เพื่อที่จะหาวิธีในการเจรจาต่อรองหรือว่าทำงานด้วยให้ดีที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าไปเล่นงานคนที่แข็งแกร่งกว่าเด็ดขาดค่ะ กฎข้อที่ ยี่สิบ อย่าผูกมัดตัวเองกับใคร อาจจะไม่ฉลาดนะคะ ที่คุณจะเลือกฝ่าย อย่าผูกมัดตัวเองกับอีกฝ่าย หรือว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม การที่คุณเป็นอิสระไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ก็จะทำให้คุณเป็นที่ต้องการของทุกฝ่าย ทำให้คนอื่นต่อสู้เพื่อที่จะแย่งคุณ แล้วพวกนั้นจะเข้ามาหาคุณเอง กฎข้อที่ ยี่สิบเอ็ด หัดทำตัวเป็นคนโง่บ้าง คุณไม่จำเป็นต้องฉลาดเสมอไป เพราะความฉลาดของคุณนั้นจะทำให้คนอื่นระวังคุณมากยิ่งขึ้น บางครั้งคุณควรที่จะหัดทำตัวเป็นคนโง่บ้าง ยิ่งพวกเขาคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคุณ พวกเขาก็จะไม่ทันคิดหรอกนะคะว่าคุณคิดหรือว่ามีแผนการอะไรซ่อนอยู่กฎข้อที่ ยี่สิบสอง ใช้กลยุทธ์ในการยอมแพ้เพื่อเปลี่ยนจุดอ่อนเป็นจุดแข็ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่อนแอกว่า อย่าคิดที่จะต่อสู้จนตัวตาย เลือกที่จะยอมแพ้ดีกว่านะคะ เพราะการยอมแพ้จะทำให้เรามีเวลาฟื้นตัว มีเวลาที่จะเลียแผล และก็รอเวลาที่ศัตรูอ่อนกำลังลง ใช้เวลาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้แข็งแกร่ง และก็รอโอกาสใหม่ที่จะสู้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง กฎที่ ยี่สิบสาม เพิ่มศักยภาพของตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากจะมีอำนาจคุณจะต้องเก่งเหนือกว่าใคร คุณจะต้องเลือกสร้างจุดแข็งบางอย่างให้กับตัวเอง และก็ฝึกหัดจนคุณเก่งที่สุดนะคะ อย่าเสียพลังงาน และก็อย่าเสียเวลาของคุณไปกับการฝึกทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้ แต่จงเลือกฝึกสิ่งที่คุณชอบหรือว่าคุณเก่งอยู่แล้วค่ะ ให้เก่งมากที่สุดมากยิ่งขึ้นไป กฎข้อ ยี่สิบสี่ เก่งให้ได้แบบขุนนาง อย่างขุนนางในสมัยก่อนก็จัดเป็นกลุ่มคนที่เก่งหลายๆด้านเลยนะคะ พวกเขาทั้งวางตัวเก่ง เอาอกเอาใจเก่ง สร้างภาพเก่ง เจรจาเก่ง และก็วางแผนเก่งด้วย ความสามารถในหลายๆด้านนี่เองค่ะ ที่ทำให้แม้แต่กษัตริย์ยังต้องเคารพและก็เชื่อใจขุนนางคนเก่งของพวกเขา กฎข้อที่ ยี่สิบห้า สร้างภาพลักษณ์ตัวเองใหม่นะคะ อย่ายอมเป็นใครก็ตามที่สังคมอยากให้คุณเป็น แต่ให้คุณพัฒนาภาพลักษณ์ของตัวเองใหม่ให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และก็ไม่น่าเบื่อ คุณอาจจะมีท่าทาง มีการแสดงออกหรือแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายเพื่อบ่งบอกถึงตัวตนของคุณ ซึ่งมันก็จะดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กฎข้อที่ ยี่สิบหก อย่าให้มือของคุณแปดเปื้อนถ้าคุณต้องทำงานใดก็ตามที่ดูเทาๆหรือว่าสกปรกนะคะ ก็ให้คนอื่นทำงานนั้นแทนคุณ อย่าปล่อยให้มือของคุณแปดเปื้อนกับงานพวกนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของคุณได้ กฎข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ใช้ความต้องการของคนอื่นสร้างความเชื่อใจให้กับคุณ ทุกคนมีความเชื่อ เมื่อคนเราเชื่อสิ่งใดก็ตาม พวกเขาก็พร้อมที่จะทำตามคำสั่งอย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณอยากจะมีอำนาจ คุณต้องทำให้คนอื่นเชื่อใจคุณคุณอาจจะใช้คำพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าอะไรก็ตามค่ะ แล้วคนอื่นจะยอมทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้ กฎข้อที่ ยี่สิบแปด ลงมือทำอย่างเด็ดเดี่ยว เราจะชื่นชมคนกล้าที่จะลงมือทำอะไรด้วยความแน่วแน่และเด็ดเดี่ยว แม้ว่าคนกล้านั้นจะผิดพลาด แต่เขาก็จะได้รับการให้อภัยจากสังคม ไม่เหมือนกับความผิดพลาดของคนที่ขี้ขลาดนะคะ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งลงมือทำคุณจะต้องแน่ใจก่อนว่าคุณพร้อมและก็กล้าหาญพอที่จะลงมือด้วยความมั่นใจ กฎที่ ยี่สิบเก้า ทุกอย่างต้องมีแผน หลายคนมักจะมองข้ามความสำคัญของการวางแผนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องรู้จักการวางแผน แผนที่ดีจะช่วยให้ทุกขั้นตอนที่คุณลงมือทำนั้น ก้าวหน้าไปได้อย่างราบรื่น จากนั้นค่ะ ความสำเร็จ เงินทอง และก็อำนาจจะเข้ามาหาคุณเอง กฎข้อที่ สามสิบ ทำให้ทุกอย่างดูเป็นเรื่องง่ายทุกความสำเร็จที่คุณได้มา ต่อให้มันจะยากลำบากแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องบอกใคร เพราะเขาจะรู้วิธีและขั้นตอนสู่ความสำเร็จของคุณ แต่กลับกัน คุณควรที่จะทำเหมือนกับทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น บอกกับคนอื่นว่า ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอก ก็สำเร็จง่ายๆสบายๆแล้ว กฎข้อที่ สามสิบเอ็ด ไพ่ทุกใบอยู่ในมือของคุณ ถ้าคุณมีไพ่ทุกใบอยู่ในมือนะคะ คุณก็คือคนที่คุมเกมที่จะสั่งซ้ายก็ได้ ขวาก็ได้ทั้งนั้น คุณจะมีอิสระในการเลือกทางเดินของตัวเอง และก็สามารถกำหนดทางเดินให้กับคนอื่นได้ แต่ท้ายที่สุดค่ะ คนคุมเกมอย่างคุณก็คือผู้ชนะอยู่ดี กฎข้อที่ สามสิบสอง หยิบยื่นความฝันให้คนอื่น อย่างโอเอซิสก็เป็นสถานที่ที่เหมือนกับสวรรค์ของนักท่องทะเลทราย ไม่ว่ามันจะมีอยู่จริง หรือเป็นแค่ความฝัน ผู้คนก็อยากจะไปถึงสักครั้งในชีวิต มนุษย์เรานะพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความฝัน ดังนั้นค่ะ คุณจะต้องรู้จักหยิบยื่นความฝันให้กับคนอื่น และพวกเขาจะมอบอำนาจให้คุณ กฎข้อที่ สามสิบสาม หาจุดอ่อนให้เจอแล้วก็เล่นงานตรงนั้นซะ ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนนะคะ แต่คุณจะต้องหามันให้เจอ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนั้นให้ได้มากที่สุด กฎข้อที่ สามสิบ สิบสี่ วางตัวให้น่าเคารพดังราชา ยิ่งคุณวางตัวได้น่าเคารพเท่าไหร่นะคะ คนอื่นก็จะปฏิบัติต่อคุณดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น กฎข้อที่ สามสิบห้า ควบคุมจังหวะเวลาให้ได้ บางครั้งถ้าเกิดว่าคุณทำถูกแต่ผิดเวลา มันก็หมายความว่าคุณทำผิดนั่นเอง ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักควบคุมจังหวะเวลาให้ดี คุณไม่จำเป็นที่ต้องรีบร้อน แต่ควรที่จะรู้ว่าเวลาไหนควรจะรอ และเวลาไหนควรที่จะลงมือทำ กฎข้อที่ สามสิบหก อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่คุณไม่มี อย่างนิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับองุ่นนะคะ ก็เป็นเรื่องของสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งที่หิวโหย มันมองเห็นองุ่นที่แบบสวยงามน่ากินมาก มันจึงพยายามคว้ามันมาให้ได้ แต่มันพยายามเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึงองุ่นสักที มันจึงพูดขึ้นมาว่าองุ่นแบบนี้คงเปรี้ยวน่าดู ไม่เห็นจะอยากกินเลย แล้วมันก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าของสิ่งใดที่คุณไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ ยิ่งคุณไม่สนใจมันเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งอยู่เหนือกว่ามันมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เหมือนศัตรูของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจศัตรูมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเพิกเฉยไม่ใส่ใจ พวกเขาก็จะตกอยู่ในความกลัวแทน กฎข้อที่ สามสิบเจ็ด ทำตัวให้โดดเด่นเข้าไว้ จงทำตัวให้โดดเด่นเหมือนกับอยู่ท่ามกลางแสงไฟตลอดเวลานะคะ คุณอาจจะใช้สัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือว่าคำพูดก็ได้ เพื่อช่วยดึงดูดความสนใจ กฎข้อที่ สามสิบแปด เป็นตัวของตัวเอง แต่ปฏิบัติตัวให้เหมือนกับคนอื่น มันก็ไม่ได้มีประโยชน์เลยนะคะ ถ้าคุณจะเสนอความคิดอะไรสักอย่างที่มันจะขัดกับสังคมรอบข้างเกินไป เพราะว่าพวกเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยอวดดี และก็อาจจะดูถูกคุณเอาได้นะคะ แต่คุณมีอิสระที่จะคิดในแบบที่คุณเชื่อ แต่คุณจะต้องเลือกแสดงมันออกมาเฉพาะกับเพื่อนหรือว่าคนที่ยอมรับในตัวคุณเท่านั้นค่ะ กฎข้อที่ สามสิบเก้า ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง แต่จัดการอารมณ์ของคนอื่น ความโกรธและก็อารมณ์ที่รุนแรงนะคะ จะทำให้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้พังทลายไปได้ คุณจะต้องไม่โกรธและควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ แต่คุณจะต้องทำให้ศัตรูโกรธ เมื่อพวกเขาอารมณ์เสียและก็หงุดหงิด คุณก็จะมีโอกาสชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย กฎข้อที่ สี่สิบ ระวังภัยซ่อนเร้นจากของฟรี เพราะไม่มีอะไรก็ตามในโลกนี้ที่ได้มาฟรีๆ เพราะของฟรีเนี่ยมันมักจะมีวัตถุประสงค์บางอย่างที่แอบแฝงอยู่ในนั้นเสมอค่ะ ดังนั้นคุณต้องรู้เท่าทันมัน อย่าไปติดหนี้บุญคุณใคร อย่าไปพึ่งพาความเอื้อเฟื้อจากคนอื่น แต่ให้คุณใช้ประโยชน์จากกลยุทธ์นี้ค่ะ ให้คนอื่นพึ่งพาคุณแทน กฎข้อที่ สี่สิบเอ็ด อย่าเดินตามรอยเท้าใคร ถ้าคุณเดินตามรอยความสำเร็จของคนอื่น คุณก็จะเป็นได้แค่เบอร์สองสิ่งใดที่เกิดขึ้นก่อนย่อมได้รับการยอมรับกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่หลังเสมอค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องสร้างเส้นทางความสำเร็จให้กับตัวเองด้วยวิธีของคุณเอง อย่าไปตกอยู่ใต้ร่มเงาหรือว่ารอยเท้าของใครเด็ดขาด กฎข้อที่ สี่สิบสอง ตีคนเลี้ยงแกะก่อน แล้วค่อยจัดการกับฝูงแกะทีหลัง ถ้าเกิดว่า คุณต้องจัดการกับกลุ่มคนที่มีจำนวนมาก ให้คุณมองหาคนเลี้ยงแกะที่เปรียบเสมือนกับผู้นำของพวกเขาให้เจอ แล้วก็ตีคนเลี้ยงแกะนี่แหละค่ะก่อนเลย เมื่อผู้นำล้มลง ฝูงแกะก็จะแตกกระจัดกระจายไปเองค่ะ โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยนะคะ กฎที่ สี่สิบสาม ชนะใจคนอื่น อย่าบังคับให้คนอื่นทำตามความต้องการของคุณนะคะ เพราะว่าการบังคับเนี่ยมักจะทำให้เกิดการต่อต้าน คุณจะต้องเอาชนะใจพวกเขาให้ได้ก่อน จากนั้นพวกเขาจะยอมทำตามทุกอย่างที่คุณต้องการ เพราะพวกเขารักและก็เชื่อในตัวคุณ กฎข้อที่ สี่สิบสี่ เลียนแบบพฤติกรรมเหมือนกับกระจกสะท้อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้คนอื่นอารมณ์เสีย จงทำให้ศัตรูรู้สึกสับสน รู้สึกโกรธ รู้สึกไม่พอใจค่ะ และสุดท้ายเขาก็จะแพ้ภัยตัวเอง เพราะรู้สึกว่าทำอะไรเราไม่ได้ กฎข้อที่ สี่สิบห้า ค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยค่ะ มนุษย์เนี่ยชอบพูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วพวกเขาก็มักจะคิดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่พอถึงเวลาจริงๆค่ะ พวกเขากลับเกลียดมัน ดังนั้น ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง จงแสดงตัวให้คนอื่นเข้าใจว่าคุณเคารพวิธีแบบเดิมๆ แต่ก็จะเปลี่ยนให้มันดีขึ้น จากนั้นก็ให้คุณเปลี่ยนแปลงมันอย่างช้าๆ และก็ด้วยความอดทน กฎข้อที่ สี่สิบหก อย่าทำตัวสมบูรณ์แบบจนเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณดูดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากเกินไป คนอื่นอาจจะอิจฉาริษยาจนคิดทำร้ายคุณก็เป็นได้ สิ่งที่สมบูรณ์แบบเกินไป มักจะดูเย็นชาและก็ไร้ความอ่อนโยน คุณจะต้องมีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดบ้างนะคะ และคุณก็จะดูเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไป ที่คนอื่นก็สามารถเข้าถึงได้บ้าง กฎข้อที่ สี่สิบเจ็ด เมื่อบรรลุเป้าหมายแล้วก็จงหยุดพักบ้าง เพราะตลอดเส้นทางของการบรรลุเป้าหมายของคุณเนี่ยก็ย่อมมีโอกาสในการสร้างศัตรูใช่ไหมคะ เมื่อคุณทำตามเป้าหมายเสร็จแล้ว แล้วก็จะมุ่งหน้าต่อไป มุ่งหน้าทำต่อไป มันเหมือนหมายถึงโอกาสในการสร้างศัตรูเพิ่มไปด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ก็ลองหยุดพักซะบ้าง กฎข้อที่ สี่สิบแปด อย่ามีรูปแบบที่ตายตัว เหมือนน้ำอ่ะ เป็นของเหลวที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวเองไปตามภาชนะต่างๆ คุณเองก็ควรที่จะหัดทำตัวเหมือนกับน้ำนะคะ อย่ายึดติดกับรูปแบบหรือว่าพิธีการมากจนเกินไปจนคนอื่นเนี่ยจับทางคุณได้ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ อำนาจก็เหมือนกัน ก็มีสองมุมเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไง